ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันงดงามของจังหวัดชุมพร มีชุมชนท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติไว้อย่างครบถ้วน ที่นี่คือแหล่งรวมของทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่า ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสวยงามของทะเล แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราว วิถีชีวิต และความเชื่อที่ผูกพันกับธรรมชาติอย่างแยกไม่ออก เริ่มต้นการเดินทางของเราที่ แดนสองตะวัน ณ จุดชมวิวแหลมแท่น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานรูปปั้นพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ที่นี่คือจุดเช็คอินที่ไม่เหมือนใคร เพราะเป็นจุดเดียวที่สามารถมองเห็นได้ทั้งดวงอาทิตย์ขึ้น และดวงอาทิตย์ตกในที่เดียวกัน เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำและต้องมาสัมผัสด้วยตาตัวเอง มาถึงถิ่นทะเลทั้งที อาหารคือสิ่งที่ไม่ควรพลาด ที่แหลมแท่นมีเมนูเด็ดที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมการกินของชาวชุมชน เริ่มด้วยเมนูแชมป์ของจังหวัดอย่าง ต้มหวานหมึกน้ำดำ ที่ใช้หมึกสดๆจากทะเล น้ำแกงมีสีดำเข้มจากหมึก แต่รสชาติกลมกล่อมไม่เหมือนใคร ตามด้วยเมนูขึ้นชื่ออย่าง หอยยกซด ที่นักท่องเที่ยวมาแล้วต้องลอง ซึ่งจะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจ้าน ถือเป็นรสชาติอาหารทะเลที่ใครได้ลองแล้ว ยากที่จะลืมเลือน
Wow.
นอกจากนี้ยังมีแกงกะทิเนื้อปูแกะใบชะพู และต้มกะทิหัวมะพร้าวใส่ใบเหลียง ที่ล้วนทำมาจากวัตถุดิบสดใหม่จากทะเล ก่อนเดินทางกลับ อย่าลืมแวะซื้อของฝากที่ทำมาจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่มีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยกระดับจนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่าง ปลาหวานนมสด ที่ใช้สูตรเฉพาะของชุมชน รสชาติหวานมันนุ่มละมุนลิ้นไม่เหมือนใคร หมึกกระตอยแห้ง ที่เลือกใช้หมึกสดๆ มาตากแดดทำให้ได้รสสัมผัสที่ดี ไม่เค็มจัด และปลาจริงจัง ที่เน้นความสะอาดและความมันจากเนื้อปลาธรรมชาติ ชุมชนแหลมแท่น ไม่ใช่แค่จุดท่องเที่ยว แต่เป็นสถานที่ที่คุณจะได้เรียนรู้วิถีชีวิต และอิ่มอร่อยกับอาหารท้องถิ่นที่สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล แหลมแท่นยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสด้วยตัวเอง